ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็เรามาอยู่ในเกม บล็อกฟุต
แต่ไม่มีหลายคนนะหลายพี่มีหลายคนนะ
อีกแล้วเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็เราจะมาใส่สำหรับการ PVP แล้วก็จะมีรางวัลแค่รางวัลเดียวนะครับ
แต่ก็พีพีให้ได้นะ คนที่ไม่เอาใช่ไหมคนที่ไม่เอาไปรออยู่นี่รออยู่นี่
รางวัลก
อยากผม็ อยากดูคนเดียว
จะมีผลแบบว่าไม่ถาวรนะครับผลที่ผลเงา
ใช่ครับ กันได้ครับ
เพราะว่าเพิ่งได้มาเมื่อกี้นี่นะครับ
เอาไป เริ่มอยู่ในบ้านนี่เริ่มละ
โอเคตอนนี้ก็ผลช้างกับผล
ในคนนี่ไง
ผลช้างนะครับที่ PVP กันอยู่นะ
นี่ไงคน นี่ไงคน
ทูๆไทยๆกันอย่างนี้เลย skill อย่างโหดนะ
เอาแล้วเอาแล้วช้างกับช้างสู้กันไปไหม เอาให้อยู่นะให้อยู่นะ
ดูแบบว่าทูๆไทยๆกันอยู่นะ
เดี๋ยวผมจะกลับด้วยมาเลยครับมาเลย
ตอนนี้ก็เสมออยู่ยังเสมออยู่ เดี๋ยวสักพักหนึ่งมันจะมีช้างอีกตัวหนึ่งนะครับ แต่ว่าเริ่มจะไม่ไหว
ไหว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 ช้าง
<laughs> ก็โหดอยู่นะผลช้างก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะสำหรับ
ช้างอีกคนนึงไปไปหัวใจมากแล้ว
PVP ช้างกับช้างนะครับ ที่สู้กันอยู่ตอนนี้
เรื่องไปหัวใจมากแล้วอะ
โอ้โหดูคนไหนจะชนะดูก่อนครับทุกคน อย่างโหดนะ
แค่แล้วไม่ไหวแล้วอ่ะ
โอ้ยอีกคนนึงเริ่มจะไม่ไหวแล้วนะครับ เลือดน้อยไปนะครับ
เงาเงา
โอ้ย โอ้โหดู
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้ย skill อย่างแรงนะทุกคนนะ มันจะแบบว่า skill ช้างเนี่ยถ้าเราใช้
ตามเลยเนี่ย ใช้เผาอะไรวะ
skill แรกเนี่ยมันจะเป็นแบบว่ามันจะมีสามสี่แสกลงไปนะ
ใช้เผา
ก็มันแรงอยู่นะจัดเลยนะดู ช้างกับช้างนะครับ ถูไทยกันอยู่ตอนนี้ คนที่ชนะก็ต้องมีแค่คนเดียวนะครับ
ได้
เพราะว่าสำหรับนี้ก็เรามีแค่
เรียบร้อย
คนเดียวแบบว่าเรามีให้รางวัลแค่อันเดียวนะครับ
เอา มูจิมูจิมูจิ เฮ้ยไม่ใช่ยังไงคนไหน
ต่อไปก็พล พลมูจิกับพลประตูนะครับ ชวนโอ้โหอย่างดุเดือดเลยทุกคน
เอาไม่ได้นะ
พี่ไม่ล่าเรเวลทานแล้วหรอครับ
หาจัดเลย
อยู่ไหนวะ
นี่นะครับก็พยายามจะเข้าแล้วก็จะสู้กันนะครับ
เอาไปไปขอแดดสองคนเลยเหรอ
ให้มาต่อกันครับทุกคน มาต่อกัน มาต่อกัน
เริ่มได้ไม่ได้
คนที่ชนะไปก็ช้างอีกคนนึงนะ เมื่อกี้นี่นะ แต่ว่าเพราะว่ามันกลุ่มมันไม่ทันเราเลยตัดคลิปออกไป
ไม่ได้เข้านะผมไม่ได้เข้า เอาได้ ครับ
ตอนนี้ก็ พล
โอ้ย
พลประตูกับพล
ไวไว้ไวไว้เอาไว้
มูจิโอ้โห โหดจัดนะ skill มันอย่างแรงนะ
อ๋อ
ใช้กีตาร์บุ๊กเหรอ
แต่บ้า
โอ้ skill อย่างแรงนะ ล็อกละโดนล็อก ไม่ไหว โอ้ย โหดจัดเลยพลมูจิ โหดจริง ใช้หมัดแวมไพร์หมัดใหม่ด้วยนะ
เลือดเลือดไม่ไหวแล้วนะ
แล้วก็ดาบโซโล ไม่ใช่ดาบโซโล สามดาบโยรุนะ เอ้ย ไม่ใช่สามดาบโยรุ ไม่มี ดาบโยรุนะครับ
ไม่โดนไม่โดน
โอ้ย ดู skill อย่างแรงเลย
เอาไป
คนประตูพยายามวิ่งหนี ไม่ใช่วิ่งหนีดิ
เอามันไม่ได้
จะโหดเย่
จริงเหรอ
โอ้ ดู ดูเดือดเหลือเกิน ครั้งนี้นะ จัดเกิน เฮ้ย พลประตูเข้าแล้วว่ะ
นาวีสอง
เฮ้ย ระวังนะ เขาอยู่กันข้างบนนี่หว่า สู้กันบนอากาศเนี่ย ไม่ ไม่ได้อยู่กันข้างล่างนะนี่นะ
เอาได้ลงไปเหรอ
สู้กันบนอากาศเลยโอ้ย
ไอ้ลงไปเหรอ
หมัดแวมไพร์ด้วย ดุเดือดเหลือเกิน ดูว่าใครจะชนะนะ พลมูจิกับพลเนี่ย โอเคนะครับ คนที่ชนะไปก็พลประตูนะครับ เพราะว่าพลมูจิเริ่มจะไม่ไหว
เอา
ตอนนี้ก็ผมตัดมาจากพลช้างกับพล
ช้างอยู่นี่ช้างช้างช้าง อ๋อพี่เหรอ อยู่แล้วเหรอไม่ใช่คนแบบรู้หรอ
พลช้างกับพลสายฟ้านะครับที่สู้กันอยู่ตอนนี้นะ
นี่ผลช้างกับผลน้ำแข็ง
อ๋อไม่ใช่สายฟ้าในพลน้ำแข็งนะครับ โอ้โห skill อย่างโหดนะพลช้างกับพลน้ำแข็งนะครับ
โอ้ย
เพราะว่าตอนนี้ผมเปิดฮาคิสังเกตอยู่เลยมันจะเป็นสีแบบนี้นะทุกคนนะไม่ใช่ว่าเพราะอะไร
ยังไง
ว่าเราเปิดฮาคิอยู่นะครับ
เอาผมพี่ดูได้ไหมเนี่ย
อุ้ยยืนดูแบบว่าชิวๆโอ้ยปุดเผาแล้วเหรอเผามิงนะครับ
รู้จักเลย
คนพลน้ำแข็งใช้ใช้เผามิงนะครับ ไม่ได้ใช้พลน้ำแข็งนะ
นี่แบบ
เอาไปไหนแล้วไม่เห็นแล้วอยู่ไหนวะโอ้ยอยู่บนนี่หว่าบนอากาศนะครับเขาตีกันบนอากาศนะ อย่างโหดเลยนะ พลช้างอุ้ยพลช้างก็ไม่ยอมเลยตอนนี้
เดี๋ยวพรุ่งนี้ได้ไหม ไหวเปล่า
โอ้ดูเดือดจัด
ไหวผลช้างไม่ไหว
สี่แสกเลยเหรอห้าแสกเลยไม่ใช่สี่แสก
เอ้าพี่เก่งว่ะเฮ้ย
โอ้ย
วันน้ำแข็งครับพี่พี่เก่งว่ะ
ดูอย่างโหดเลยนะโอ้ยพลช้าง skill อย่างแรงเลยนะทุกคนนะ
ไหวเปล่าไหวเปล่า เดินเข้า ผลน้ำ
สำหรับ PVP กันนะครับในการแข่งขันสำหรับที่จะได้ผลเงามาครับมันมีแค่ผลเร็วนะครับที่จะได้นะมีแค่คนเดียวที่จะได้นะโอเคตอนนี้ก็จบไปแล้วนะครับ
ช้างเหรอ ช้างโอเค อ่าไปไป ไปไป เดี๋ยวมานี่ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คนที่ได้อันดับที่หนึ่งก็
เอา
คนนี้นะครับคนนี้คนนี้คนที่ตัวนี้นะครับยินดีด้วยนะครับโอ้โหดีใจด้วยนะครับ
เอาดิ แต่ตัวอย่างเท่เลย
คนนี้นะครับคนที่ได้ผลเงาไปนะครับผลที่ดักล้านนะครับสำหรับกิจกรรมวันนี้ก็ก็จะมีประมาณนี้นะทุกคนนะ
ดีใจด้วยครับ ครับ ดีแล้วไม่เป็นไร
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ
พี่พี่สนุก ดีใจด้วยครับ สู้กับใครอยู่นะ
ค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
แต่ว่าอันนี้ไม่